ชมพู่ อารยา-น็อต วิศรุต พาลูกๆแต่งตัวต้อนรับฮาโลวีน น่ารักสุดๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวตัวแม่อย่างชมพู่ อารยา และนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุต ยิ่งตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจถึงกัน 3 คน ประกอบด้วยน้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องเอบิเกล และแน่นอนว่าครอบครัวนี้ดูมีสีสันขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุนั้นก็อายุครบ 5 ขวบแล้ว ส่วนน้องเอบิเกลก็อายุได้ 5 เดือนเต็ม กำลังน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดชมพู่ อารยาได้ออกมาโพสต์ภาพ 5 คุณพ่อคุณแม่เตรียมลูกต้อนรับวันฮาโลวีนโดยชุดแนวแบบนี้พร้อมกับระบุแคปชั่นด้วย